ภูเขาไฟฟูจิที่ประเทศญี่ปุ่นไม่ได้มีการปะทุมานานกว่า 300 ปีแล้วนะคะ แต่ว่าในช่วงเวลานี้ทางญี่ปุ่นก็ยกระดับการเตือนและการระแวดระวังของเจ้าหน้าที่ให้มากขึ้นเพื่อเตรียมรับมือด้วย ติดตามใน Asean Connect กับคุณทิวลิปนาคสมภพเราค่ะ
ASEAN Connect วันนี้นะคะ เราจะไปที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะคุณผู้ชม เพราะว่ารัฐบาลญี่ปุ่นเพิ่งมีการประกาศ ปรับเปลี่ยนแผนการรับมือหากภูเขาไฟฟูจิปะทุนะคะ ทั้งที่สงบนิ่งมา 300 ปีแล้วนะคะ เดี๋ยวไปคุยกับอาจารย์เจษฎาสารทองกันค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ค่ะ อาจารย์ต้องถามนิดนึงว่าตอนที่อาจารย์อยู่ญี่ปุ่นเนี่ย เคยมีการปรับเปลี่ยนแผนหรือเคยมีการพูดหรือมีความตื่นเต้นเกี่ยวกับภูเขาไฟฟูจิว่ามันจะปะทุบ้างไหมคะ หรือว่ามันก็นิ่งๆมาอย่างเงี้ยเป็นร้อยปีแล้ว คนก็น่าจะไม่คิดอะไรเยอะไหม
คิดเยอะครับ คืออย่างนี้ครับ คนญี่ปุ่นเนี่ยนะครับหลายๆคนมีความเชื่อว่าสักวันหนึ่งภูเขาไฟฟูจิจะระเบิดอันนี้คือสิ่งที่คนญี่ปุ่นเนี่ยเขาเชื่อกันว่าอย่างนั้นนะนี่เป็นความเชื่อนะครับ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยก็มีการเตรียมแผนและมีการศึกษาอย่างเป็นรูปธรรมนะครับ ผมไปเจอการศึกษาชิ้นหนึ่งน่าสนใจมากนะครับ โดยเป็นอาจารย์จากมหาวิทยาลัยโกเบ ซึ่งที่มหาวิทยาลัยโกเบเนี่ยก็มีศูนย์เรื่องภัยพิบัติ ซึ่งอาจารย์ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านแมกมาท่านนี้เนี่ยก็บอกว่าตอนนั้นเนี่ย มีโอกาสที่ภูเขาไฟฟูจิเนี่ยจะระเบิดเนี่ยคาดว่าจะเป็นปี 2693 เป็น100 ปีกว่าจะระเบิดใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่เขาบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปี 2011 นะครับ จำได้ไหมครับ 311 เนอะที่มีแผ่นดินไหวสึนามิครั้งใหญ่เนี่ยครับเขาบอกว่าตรงเนี้ยไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะไปเร่งปฏิกิริยาหรือว่าทำให้แมกมาเนี่ยเกิดการระเบิดกระตุ้นให้เกิดการระเบิดได้เร็วขึ้นไหมก็มีการทำการจำลองทางคณิตศาสตร์นะครับว่าเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าความรุนแรงเทียบเท่ากับเมื่อ300กว่าปีก่อนนะครับที่มีการระเบิดนะฮะสักประมาณปี
ค่ะ อา
2250 นะปีพศเนี่ยนะครับ คาดว่าถ้ามันเกิดอีกนะครับโตเกียวเนี่ยจะได้รับผลกระทบมากสิริรวมแล้วเนี่ยนะครับความเสียหายเนี่ยน่าจะอยู่ถึง 2.5 ล้านล้านเยนคิดเป็นเงินไทยเนี่ยประมาณ 730,000 ล้านบาทนะฮะ ถึงแม้ว่ากรุงโตเกียวเนี่ยนะครับจะไม่ใช่พื้นที่ที่ติดกับตัวของภูเขาไฟฟูจิแต่ว่าก็ไม่ได้ไกลกันมากนะครับดังนั้นเนี่ยเขาจะมีการจัดตั้งคณะทำงานขึ้นมาครับแล้วเขาก็จะมีการจัดการเรื่องของแผนนะครับเขาก็จะมีการ
ใช่
revise แผนหรือว่าทบทวนแผนเนี่ยซึ่งเท่าที่ผมไปดูข้อมูลเนี่ยนะครับล่าสุดเนี่ยก็ประมาณสัก9 ปีแล้วที่ไม่ได้มีการอัปเดตแผนทีนี้นะครับแผนหลักๆเลยที่มีการเปลี่ยนสาระสำคัญที่ผมไปเจอมาเนี่ยก็คือว่าอันที่หนึ่งเลยคือ
อืม
เขาบอกว่าปกติเรื่องการอพยพเนี่ยจะเป็นการอพยพโดยพาหนะในที่นี้ก็จะเป็นรถซะเป็นส่วนใหญ่แต่ครั้งนี้ครับเขาเปลี่ยนเขาบอกว่าพยายามจะให้เป็น on foot ครับคือให้เดินเท้าเขาบอกว่าคาดการณ์กันว่าถ้าเกิดว่า
โอ้
เป็นการเคลื่อนย้ายนะครับโดยรถเนี่ยมันอาจจะเกิดรถติดนะฮะซึ่งอันนี้ก็ผมเห็นภาพเลยว่ามันจริงเพราะว่าในปี
ค่ะ
2011 ที่เกิดแผ่นดินไหวและสึนามิที่ญี่ปุ่นนะครับตอนนั้นผมอยู่ที่ญี่ปุ่นและประสบเหตุและเห็นจริงๆว่ารถมันติดจริงๆตอนแรกที่นั่งแท็กซี่มาออกมาจากแถวแถวดิสนีย์แลนด์จากกลับเข้าโตเกียวเนี่ยมันเข้าไม่ได้นะครับสุดท้ายเนี่ยผมต้องเดินเท้า
ก็ต้องเดิน อืม
เดินเท้าใช่เดินเท้ากลับเข้ามาในที่พักเป็นประมาณสัก2
อา
ชั่วโมงเลยอะครับเพราะมันเป็นแบบ
ถ้าตัดสินใจแต่แรกแล้วว่าจะต้องเดินเท้าก็จะได้มีการเตรียม facility มีการเตรียมการรองรับใช่ไหมคะอาจารย์อืม
ต้อง ต้องครับเขาก็บอกว่าเตรียม route นะครับเตรียมอุปกรณ์ต่างๆที่จะอยู่ให้ได้นะครับอยู่ indoor ให้ได้ไม่ออกไปข้างนอกอะไรแบบเนี้ยครับทีนี้ผมเองเนี่ยก็ได้มีโอกาสได้ไปฟูจิมาช่วงหลังโควิดเนี่ยนะครับก็เห็นว่าตอนเนี้ยการท่องเที่ยวกลับมาคึกคักแล้วนะครับแล้วก็บนยอดของภูเขาไฟฟูจิเนี่ยคุณทิวลิปจริงๆมันขึ้นไปถึงได้นะครับผมเคยขึ้นไปถึงมาแล้วด้วยปีนไปถึงปากปล่องภูเขาไฟฟูจิเนี่ยแต่ว่าเขาจะทำแค่เฉพาะแค่ช่วงฤดูร้อนเท่านั้นที่ไม่มีหิมะ
ค่ะ
มีอีกสัญญาณครับคุณทิวลิปคือเมื่อปี 2020 ครับปรากฏว่าแม้ว่าเป็นหน้าหนาวและอากาศหนาวจัดแล้วปรากฏว่ามีคนเนี่ยเห็นว่าคนที่อยู่รอบๆเนี่ยบอกว่าไม่เห็นหิมะปกคลุมยอดฟูจิ
อา
ทำให้ตอนนั้นข่าวลือแพร่สะพัดแล้วก็ห่วงกังวลกันว่าอันนี้มันเกิดการปะทุอะไรหรือมันเกิดความร้อนจากในตัวภูเขาไฟฟูจิหรือเปล่าทำให้ไม่เกิดหิมะตอนนั้นเนี่ยเมื่อปีที่แล้วเนี่ยก็เรียกว่าประหวั่นพรั่นพรึงกันไปปีหนึ่งมาปีที่แล้วเนี่ยครั้งหนึ่งมาแล้วนะฮะว่าภูเขาไฟฟูจิจะระเบิดทำให้ความกลัวหรือว่าสิ่งที่คุยกันต่อว่าสักวันหนึ่งจะระเบิดเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยคนญี่ปุ่นค่อนข้างกลัวกันมากทีเดียวความเป็นไปได้ที่ภูเขาไฟฟูจิเนี่ยรัฐบาลญี่ปุ่นและคนญี่ปุ่นเนี่ยเชื่อว่ามันมีโอกาสดังนั้นเนี่ยการเตรียมการและการ revise แผนครั้งนี้ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่นานมาเนี้ยเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นความคิดเนี่ยว่ามันยังมีความเสี่ยงอยู่อะครับคุณทิวลิป
อืมเตรียมตัวไว้ก็ดีกว่านะคะเอาละค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากนะคะค่ะจะเกิดหรือไม่เกิดนะคะเตรียมตัวรับมือไว้ก่อนวางแผนไว้ก่อนน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดค่ะคุณผู้ชมและนั่นคือทั้งหมดใน Asean Connect วันนี้ค่ะ